ปวดไม่ต้องอันนี้มัน
วอมีความลับมาบอก
ขออีกทีนะ Action ขออีกทีนึงตอนนี้แบบยิ้มและ Action นี่แหละความลับของวอ โอเค cut ครับ ไป back loop สุดท้ายมาหน่อยเลย
เอา จริง
เปล่า ดี ดีเหมือนสับกระจกดีดี
กระดาษนิดเดียว นี่ประมาณนี้อยู่
อีกทีนึงนะหนึ่งสองสามเริ่มครบหน้ามา ดีหันซ้ายหันขวาหน้าใสเวลายิ้ม โอเค cut ที่หนึ่ง cut ที่หนึ่ง
มองมา มองมา